เป็นไง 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 นี่แต่งหน้าแบบ200 IQ เลยเนี่ย คนธรรมดาทำไม่ได้ สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะ เราจะมาแต่งหน้ากันแบบ 200 IQ เลย เราจะมาแต่งหน้ากันแบบสไตล์ที่เราแต่งอยู่บ้านนะ วันนี้ว่างไม่มีอะไรทำก็เลยจะมาแต่งหน้าเล่นอะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้แต่งก็จะมีกิ๊บ กิ๊บ นี่ มีดินสอเขียนคิ้ว ไหนดินสอเขียนคิ้ว เอามือไม่ไปเลย มือไม่ไปเลย นี่มันดินสอเขียนคิ้วเหรอเนี่ยมือ โอ้ยดินสอเขียนคิ้ว เอาแปรง แปรง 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 โอเค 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 เขามีแป้ง แป้ง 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 แป้งอยู่ไหน แป้ง ไปหมดแล้ว แป้ง <laughs> โอเค อุปกรณ์เราก็จะมีเท่านี้นะทุกคน แล้วก็จะมีกระจก เดี๋ยวเราจะกางกระจกก่อนดีกว่า กระจก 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 <laughs> กระจก จะได้ส่องกระจกไว้เนี่ย โอ้ย เราจะได้ส่องกระจกกันไหมทุกคน เราไม่หากระจกไม่เจอ ซ้าย ซ้าย โอ้ย มือมันเป็นอะไรวะวันนี้ มือไม่ค่อยดีเลยทุกคน กระจก กระจก ส่อง ส่อง ตั้งไว้ ตั้งไว้ มือนี่ถ้าปากไม่พูดนี่มือไม่ไปเลยเนี่ย โอเค โอเค เดี๋ยวอันดับแรกเราจะมาทาแป้งกันก่อน เพราะว่าหน้าเหนียวมากเลย แต่ทาเครื่องสำอางไม่ติด <laughs> โอเค ทาแป้ง โอเค ทาแป้งแล้ว ทาแป้งแล้ว ต่อไปเราจะติดกิ๊บ ติดกิ๊บดีกว่า เพราะว่าผมบังตา โอเค โอ้ย ติดกิ๊บ ติดกิ๊บ <laughs> กิ๊บ โอ้ย มือเป็นไรวะเนี่ย มันติดกิ๊บไม่ได้เลย อันดับต่อไปเราจะมาเขียนคิ้ว อันนี้เขาเรียกว่า มาสคาร่า มันสามารถปัดคิ้วได้ทุกคน เราจะเอามันปัดคิ้วกันดีกว่า อันดับแรกคิ้ว เราต้องทาคิ้วก่อน โอ้โห สุดยอด <laughs> สุดยอดแห่งการทาคิ้ว กิ๊บเกือบติดไม่ดีเลยว่ะมือรุ่นนี้ มันเป็นยังไงเนี่ย <laughs> ทาเขียนคิ้ว เขียนคิ้ว นี่เป็นการเขียนคิ้วแบบ 200 IQ เลยนะเพื่อน เป็นไง เป็นไง IQ เราสูงมาก เราก็เลยจะทำเหมือนคนอื่นเขาไม่ได้ เราต่อไปเราจะมาทาตาด้วยลิปสติกกันนะ มันสามารถทาได้นะเนี่ย พี่ฉัตรเคยบอกไว้
ตอนแรก
โอ้โหชอบมือนี่มันไม่ค่อยประสานเลยจะจกลูกตาตัวเองอยู่แล้วเนี่ย โอ้ สนุกสนานสนุกสนาน เปลือกตาเปลือกตานี่เราต้องเล็งดีๆเลยนะทุกคนถ้าเราทามั่วนี่ไม่ได้เลยนะ มันจะไม่โดนตานะ แล้วก็ใช้นิ้วปาดด้วยเวลาทา เป็นไงโอ้โห สวยงามมากต่อไปเราจะมาไหนๆก็เปิดลิฟต์แล้วทาปากเลยทาปาก เราจะมาทาปากกัน มือพี่ดูสั้นๆไงไม่รู้เนาะ <laughs> สวยขึ้นเยอะเลยว่ะ สวยมาตั้งนานแล้วต่อไปเราจะทำอะไรดีนะ ทาแก้มโอ้ลิปนี่มันสามารถทาแก้มได้ด้วยนะเอาทาแก้มด้วยเอาทาแก้ม เอามือเกี่ยมือเกี่ย โอ้นี่จะงามไปหน้าเรื่อยเลยนะนี่ โหเป็นไงเป็นไงทุกคนเป็นไงเป็นไง โอ้ยเหลือทำอะไรอีกเนี่ยกรีดตาเราจะกรีดตาเลยเหรอ <laughs> ลูกตาพี่จะอยู่ไหมเนี่ยโอเคเราจะมากรีดตากัน ฮึบฮึบฮึบดึงไม่ออก <laughs> มือลื่นมือลื่นแรงไม่มีเราจะมากรีดตากันนะทุกคน เฮ้ยตาพี่ กรีดตากันนี้เราต้องค่อยกรีดนะทุกคนเราต้องบรรจงกรีดเราจะมากรีดไว้ไม่ได้เป็นยังไงล่ะเรากรีดไว้ไม่ได้ <laughs> เราจะมากรีดไว้ได้ยังไง โอ้โหกระจกก็มองไม่เห็นเนี่ยมันก็เลยเป็นสภาพเนี่ย โอ้โหตอนนี้เดี๋ยวเราลงแป้งซ้ำอีกสักนิดนึงนะทุกคน แป้งหมดหรือเปล่าเนี่ย เขย่าไม่อยากออกเลย เราก็จะมาทาแป้งกันโอเค เราก็จะได้เพิ่มความสวย เสร็จแล้วโอ้ตอนนี้พี่ก็ไม่รู้จะแต่งอะไรแล้วนะทุกคนเพราะว่าพี่ก็ สอนแต่งได้เท่านี้แบบสวยสุดๆแล้วเพราะว่าพี่ก็ไม่เคยจะสวยขนาดนี้ <laughs> เหมาะสำหรับแต่งอยู่บ้านนะทุกคนที่จริงแต่งอยู่บ้านก็ไม่เหมาะเลยนะเนี่ย โอ้
และแล้วการแต่งหน้าแบบ 200 IQ ของพี่ก็เสร็จสิ้นลงแล้ว โดยช่างผู้ชำนาญการ
ทุกคนดูดิ อันนี้เป็นการแต่งหน้าแบบ ถ้าใครอยากจะทำตามก็ได้นะทุกคนที่จริงพี่ไม่ได้ห่วงเลย ไม่มีลิขสิทธิ์ ดูการติดยิบก็รู้แล้วว่าขั้นเทพขนาดไหนเนี่ย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้พวกเราสองคนด้วยนะทุกคน วันนี้เราก็จะขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย